โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นติวเตอร์คำถามจาก Revit VP นะครับ คุณช้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิธีการเซตผนังนะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนถามเรื่องนี้ผม <laughs> หรืออาจจะเป็นกันอยู่แล้วมั้งนะเลยไม่ค่อยมี topic นี้นะ ดีครับนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับอ่ะคุณช้างมี requirement ว่าต้องการผนังฝั่ง interior นะครับ เป็น finishing ที่มีอยู่ 3 ตัวครับ ก็คือมีบัว มีพื้นผนังกระเบื้องนะครับ พอเลยสูงฝ้าไปเนี่ย อยากให้มันเป็นอิฐนะ ผมเข้าใจว่าอิฐน่าจะเป็นผนัง construction อยู่แล้วนะครับ เนาะนะครับ แสดงว่าหลักๆ มันก็จะเป็น ลักษณะของพื้นกระเบื้องถูกไหมฮะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเซตผนังกันครับนะโดยปกติเวลาเราทำงาน wall เนี่ยบนโปรเจกต์นะครับ ถ้าเราใช้ generic model นะฮะ เวลาลากกำแพงขึ้นไป นะครับกำแพงของผนังที่เป็น generic เนี่ยมันจะไม่แสดงรายละเอียดอะไรนะครับ จะแสดงเป็น mass เท่านั้นนะครับ เราซูมดูใกล้ๆได้เลยนะฮะ ผมปรับมุมมองเป็น 3D นะครับ เราจะเห็นว่าผนังเองเนี่ยก็จะเป็นผนัง mass นะครับ ไม่ได้มีวัสดุอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเซตจากตรงนี้เนาะนะครับ คราวนี้วิธีการเซตนะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมจะกลับไปที่ตัวของแปลนนิดนึงนะครับ ผม Copy ผนังนี้ออกมาอีกหนึ่งผนังนะครับ จะได้ไม่ไปยุ่งกับของเดิมนะครับ โดยปกติเวลาเราใช้ผนังก่อนะครับ ผนังก่ออิฐโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เราเซตรายละเอียดลงไปจากตัวของ edit type ได้เลยนะครับ สามารถที่จะ rename นะครับ และก็ duplicate ได้ด้วยนะ หมายความว่าถ้าเกิดเราต้องการ type กำแพงใหม่เรา duplicate เลยครับนะ duplicate เป็นผนังที่เราต้องการนะครับ เป็น wall ผมตั้งเป็น wall 1แล้วกันนะครับ ง่ายๆเนาะ นะครับ จากนั้นใส่ความหนาไปด้วยนะครับ ความหนาที่ใช้ผมใช้เป็น 12 มิลแล้วกัน นะครับ นี่คือ set name ใช้เรียบร้อยแล้วกดโอเคครับ จากนั้นแล้วนะครับเราก็ทำการ edit structure นะครับคราวนี้สังเกตนิดนึงตรงบริเวณ structure ครับ เราจะเห็นว่าตรงบริเวณด้านบนของ layer เนี่ย มันเรียกว่า exterior side นะครับ และส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย มันเรียกว่า interior side นะครับ นั่นหมายความว่า วัสดุอะไรก็ตามนะครับ ที่ถูกเซตนอก core boundary และขยับขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันจะเป็นวัสดุที่มองเห็นได้ด้วยภายนอกนะครับ และอะไรก็ตามที่ถูกเซตนะครับ แล้ว อยู่นอก core boundary นะครับ ถัดลงมาด้านล่างเนี่ย มันจะถูกมองเห็นจากข้างในนะครับ ก็คือภายในห้องนั่นเอง หรือเรียก interior side เนาะนะครับ ดังนั้นตามโจทย์เนี่ยนะครับ ก็คือตรงบริเวณกลางผมจะใส่เป็น structure brick แล้วกันนะครับ เพราะว่าต้องการให้ส่วนที่เลยของฝ้าเพดานไปเนี่ย เป็น อิฐนะครับ ผม edit finishing ไปเลยนะฮะ เลือกเป็น brick นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับ ตัวของ wall มี brick ให้ใช้ไหมเอ่ย ถ้าไม่มีเดี๋ยว insert ได้นะครับเดี๋ยวผมกด all ก่อน มีนะครับ common brick นะ กดโอเคนะครับ คราวนี้ผมจะปรับความหนาของกำแพงนะครับ ให้ไปอยู่ที่ 8 เซนนะครับ 8 เซนนะ ก็คือ 80 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะให้เป็นทาสีไปนะครับ เนาะ เป็นฉาบทาสีธรรมดานะครับ โดยการ insert finishing นะครับ ปรับ finishing เป็น finishing 1 นะครับ แล้วก็ดันมันออกไปข้างนอกนะ เห็นไหมผมดันออกไปข้างนอก คอมเมนเล่นะครับ ปรับความหนาของ thickness ไปที่ 10 มิลนะฮะ1เซนนะครับ เป็น finishing นะครับสั่งให้เป็นลักษณะของ painting นะครับเราเช็คก่อนว่ามี painting อะไรบ้างนะครับ มี painting สีขาวนะครับ เนาะส่วนที่อยู่บริเวณด้านในนะครับ ผม insert อีกทีครับ แล้วก็ดันลงมาข้างล่างครับ อันนี้จะให้เป็นกระเบื้องนะครับนะตั้งเป็น finishing เหมือนกัน แต่ผมตั้งเป็นกระเบื้องนะครับ Ceramic Type นะฮะ โอเค Ceramic Type นะครับเนาะมีลวดลายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่ Appearance อ่ะโอเค มีอยู่แล้วนะครับ งั้นกดโอเคเลยนะครับ ปรับความหนาเป็น 10 มิลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยว Common Brick เนี่ยผมจะขอเพิ่มเป็น 10 มิลเลยแล้วกันนะครับเนาะมันจะได้ลงตัวนะครับ เป็น 12 ที่ต้องการ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ กดโอเค เอาละนะครับ เราจะเห็นว่าขนาดของกระเบื้องมันเปลี่ยนไป เห็นไหมเอ๊ะขนาดของ wall มันเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ มันจะมีส่วนที่แสดง finishing ของตัวทาสีข้างนอก กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นสัญลักษณ์ของกระเบื้องนะครับ ในกรณีที่เรามาดูในรูปแบบของ 3D กันบ้างนะครับ โอเค เราจะเห็นเลยว่ารูปแบบของกระเบื้องเนี่ยเต็มผืนเลยนะครับ ถูกไหมเต็มผืนเลยนะครับ มีรายละเอียด ส่วนมองไปอีกฝั่งหนึ่งทางด้านภายนอกเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นผนังเรียบนะครับ ยิ่งปรับรูปแบบเป็น realistic เนี่ย จะยิ่งเห็นชัดครับว่าข้างนอกทาสีขาว และข้างในเป็นกระเบื้อง ถูกไหมฮะ นะครับเนี่ยเป็นลวดลายกระเบื้อง เห็นไหมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่ constant color อีกทีนะ คราวนี้โจทย์ของทางคุณช้างคือต้องการให้มีบัวนะครับ ถูกไหมต้องการให้มีบัวข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยให้กระเบื้องเนี่ยมันจบอยู่ที่ตัวหลังคาไอ้ตัวทีจบอยู่ที่ตัวของฝ้าเพดานเท่านั้นนะครับผมจะเซตรายละเอียดตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเซตโมดูลของตัวกำแพงก่อนนะ เอาแบบใกล้ๆนะครับเนาะง่ายๆเลยกันนะครับ ผมเซตส่วนของพื้นก่อนแล้วกันนะครับ ได้เห็นภาพง่ายๆ อันนี้พื้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมเซตเป็นฝ้าเพดานครับ เลือกฝ้าเพดาน เลือก sketching นะครับ ผมตั้งความสูงที่2.60 เมตรก็ได้เนี่ย simple นะ เวลาทำฝ้าเพดานให้อิงเข้าไปที่กำแพงเลยนะ อิงเข้าไปที่กำแพงเลย โอเคนะครับ อ่ะ เรามาดู 3D ครับ อันนี้ผมปรับเลเวลให้อยู่ที่เลเวล2แล้วกันนะครับ มันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ เนาะ โอเค ตอนนี้เราจะเห็นแล้วเรามีพื้นนะครับ เรามีฝ้าเพดานนะ แล้วก็มีกระเบื้องด้วย ถูกไหมครับ คราวนี้กระเบื้องมันขึ้นเต็มฟอร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องการให้กระเบื้องข้างบนเนี่ยมันหยุดอยู่ใต้ฝ้าเพดานเท่านั้นนะครับ และตอนบนเข้าไปก็โชว์เป็นอิฐเนี่ยถูกไหมตาม requirement ของคุณช้างนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาผมทำการปลดล็อก material เนี่ย ผมจะเข้าไปปลดล็อกใน edit type ครับ โดยการคลิกไปที่กำแพงนั้นก่อน แล้วก็ไปที่ edit type นะครับ จากนั้นแล้วเข้าไปที่ structural นะครับ เลือกนะครับในส่วนของตัว finishing นะครับที่เราต้องการทำงานเนาะ ก็คือ interior ถูกไหม interior ที่เราจะทำงานถูกไหมครับ เปิด view ขึ้นมานะครับ ปรับมุมมอง view ให้เป็น section นะครับ เนาะ ถ้าไม่ทำเป็น section เนี่ยมันจะทำงานไม่ได้นะ ซูมไปตอนบนครับ เพราะเราจะต้องปลดล็อก material นะฮะเลือก modify นะครับ เลือก modify นะ ซูมไปใกล้ๆครับ คลิกไปที่ตรง outer boundary นะฮะ จะเห็นว่ามันมีกุญแจอยู่เห็นไหมปลดล็อกนะครับ เมื่อปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืม confirm modify ด้วยนะครับ confirm modify ด้วยนะครับ เช็คอีกทีก็ได้ครับว่ามันทำงานแล้วหรือยังนะทำงานแล้วนะครับ confirm เรียบร้อย กดโอเคนะครับ กดโอเค apply โอเคเห็นไหมครับ พอเราปรับลักษณะนี้แล้วเนี่ย ตรงบริเวณกระเบื้องข้างบนจะมีกิฟต์ครับ พอมีกิฟต์แล้วเนี่ย เราสามารถปรับการปลดล็อก material ได้นะครับ ผมจะไปที่ section ครับนะ ไปที่ตัวของงานแล้วก็ตัด section เลยครับ รอบนี้ เพื่อที่จะปลดล็อก material นะครับ ให้อยู่ใต้ฝ้า ปรับ detailing เป็นไฟล์ครับนะ จากนั้นคลิกไปที่กำแพงข้างบน เลื่อนกิฟต์ลงมาครับ มันจะเลื่อนได้ ลงมาไว้ใต้ฝ้า เห็นไหมครับ แล้วก็ล็อกนะครับ จากนั้นก็ไปดู 3D อีกทีหนึ่ง เราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพอปรับมุมมองนะครับ เป็นรายละเอียดของงานที่ชัดเจนแล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าตัวงานนะครับ มันก็จะชัดเจนขึ้นละเอียดขึ้นนะครับ เห็นไหมเห็นไหมฮะเดี๋ยวส่วนของอิฐเนี่ยต้องไปเซตอีกทีนะครับว่า material ผมเซตหรือเปล่านะ เข้าไปดูใน material bit นะครับ ว่ามัน show up ไหมนะครับ จริงๆลายอิฐนี่มันต้องโชว์ fill ด้วยนะ กดโอเค apply โอเค นะครับ ปรับไฟล์ นะ ปรับมุมมองเป็น constant color นะครับ เช็คนิดนึงครับว่าทำไมมันถึงไม่ show up นะ ถ้ามันยังไม่โชว์ finishing ที่ surface ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ painting ก็ได้นะครับ คลิก painting เลือก material ของกำแพงอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็เทลงไป นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้น เวลาเรา set up เนี่ย เราก็จะได้ส่วนของกระเบื้อง ส่วนของผนังก่ออิฐข้างบนด้วยนะครับ เนาะ ผมปรับเป็น section box ครับ เพื่อที่จะทำการขยับ แนว section ให้เห็นภาพว่าเวลาเราตัด finishing แล้วเนี่ย finishing ได้ทำการแสดงรายละเอียดแบบนั้นจริงๆนะครับ ดูเข้าไปดูกันข้างในครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีรายละเอียดของ finishing กระเบื้องนะครับอยู่ใต้ฝ้าเพดานจริงๆนะ แล้วก็มีส่วนของ section กำแพงนะครับ ที่เป็น finishing ของกระเบื้องนะ ถ้าปรับมุมมองเนี้ย realistic เราจะเห็นรายละเอียดทันทีเลยนะครับ ว่ามันเป็นกระเบื้องก่ออิฐแล้วก็มี ส่วนของกระเบื้องด้วยนะ ผมขอปรับแสงเงาไปข้างหน้านิดหนึ่ง นี่ดูยากครับอาจจะได้ดูไม่ยาก โอเค เรียบร้อย เห็นไหมฮะ เนาะอันนี้เป็นวิธีการจัดการ material นะครับ ในการเซตผนังเนาะ คราวนี้พอเราเซตผนังในรูปแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราล็อกมุมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราเซตงานผนังต่อไปเนี่ย มันก็จะเซตง่ายแหละ นะครับ สามารถที่จะ continue ของผนังต่อได้เลยนะฮะ เวลาเราเขียนเนี่ย สามารถที่จะใช้ wall 1ที่เราเซตไว้เนี่ย เขียนต่อได้เลยทันทีนะครับ วิธีการเขียนก็คือ continue ไปเลยครับ เรียก wall 1นะครับ ตามที่ setting ไว้ 3D view นะครับ section box ออก นะ อันนี้เหมือนกันครับลักษณะเดียวกัน copy นะครับ และก็ทำการ ปรับ level เป็น level 2 คราวนี้นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตะกี้ผมลืมขั้นตอนสำคัญไป กรณีที่เราต้องการให้ผนังมันหยุดอยู่แบบนี้ตลอดลาย linear ที่เราเขียนนะครับ เราอาจจะต้องไปเซตระดับความสูงนะครับ ให้อยู่ใต้ฝ้าจริงๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใต้ฝ้ามันคือความสูง2เมตร6นะครับ ดังนั้นตัวของกระเบื้องที่เราปลดล็อกก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเราต้องการให้มัน drop ลงมาที่2เมตร6ตลอดแนวเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่ปิดเต็มแบบนี้แล้วต้องมานั่งดึงทีละแผ่นนะทีละ panel นะครับ จะแนะนำให้ไปทำที่ตัวของ component มันเลยนะครับ ก็คือเข้าไปที่ structure อีกเหมือนเดิมครับ อีกนิดเดียวนะฮะ จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ จากนั้นแล้วนะครับก็ให้เรานะฮะทำการเลือกนะครับ ในส่วนของ finishing ที่เราทำไว้นะฮะ มันจะมีส่วน finishing ข้างบนถูกไหมครับที่เราปลดล็อกไปแล้วนะครับ กรณีนี้เราต้องการให้มันล็อกที่2.60 เมตรตลอด way เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่ง split ในการล็อกนะฮะ split นะครับ ใช้ระยะในการวัดเนี่ย ขึ้นไปตัดนะครับ2.60 เมตรใช่ไหมฮะ2.60 เมตร ตัดเลยครับ นะฮะตอนนี้คือเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เวลาเราตัดลงไปที่ตัวของชิ้นงานเนี่ยนะครับมันจะเกิดเส้น ที่มีการ split อยู่นะครับ ลองเช็ค way ก็ได้นะ2.60 เมตรอยู่ประมาณช่วงนี้ เช็ค way ทีก็ได้ครับว่ามันเจอไหม2.60 เมตรนะฮะ select นะครับ ซูมไปใกล้ครับเนี่ยเราเห็นรอยตัดที่เราใช้คัตเตอร์ตัดนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เลเวลได้นะครับ เลเวลของตัวงานสมมติว่าเราต้องการ ฝังกระเบื้องนะครับฝังกระเบื้องเข้าไปในงานหรือว่าเราต้องการ set way ของตัวงานเนี่ยเข้าไปในงานนะครับเช่น ผมต้องการที่จะ merge region นะครับ merge region นะ ก็เอาตัวของ way มันจะมีตัว way ของกำแพงนะครับที่เป็นอิฐเนี่ยสามารถที่จะ way เข้ามาข้างในได้นะ way ข้างนอก way ข้างในเลือกเอานะครับตามหัวลูกศรเลยนะ อันนี้คือต้องการแบบ ให้ตอนบนมันเป็นตัวก่ออิฐแบบนี้นะครับกระเบื้องฝังเข้าไปนะ ก็สามารถที่จะ set up แบบนี้ได้เลยนะครับ กด โอเค เห็นไหมครับเอาโอเค cancel ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งขอเข้าไปดูอีกทีนะฮะ modify อีกรอบครับ split ตัดใต้ฝ้าที่2.60 เมตรนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งของ merge region นี่แหละนะครับ ดันผนังมันออกไปข้างนอกนะครับ ข้างบนมันต้องเป็นก่ออิฐใช่ไหมฮะตอนบนเป็นก่ออิฐนะครับ จากนั้นแล้วก็ merge กลับไปนะฮะ merge กลับไปนะครับเห็นไหม painting นะครับ ตรงบริเวณที่มันเป็น structure เนี่ยมันจะ variable แล้วนะครับก็คือ fix และ fix แล้วนะครับจากนั้นแล้วกด finish เลยนะฮะ กด finish เลยนะครับ อ๋อมันต้อง modify อีกรอบเนาะ remove constant ก็ได้ครับไม่เป็นไร remove constant เลย นะครับ เพราะว่าเราบล็อกแล้วว่ากระเบื้องเราจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับเราเป็น fixed กดโอเค เห็นไหม ทีนี้มันจะ drop อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาแล้วนะครับ เพราะนั้นเวลาผมเขียนผนังเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งล็อก plane ละนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะ เห็นไหม เส้นมันจะมาได้เรื่อยๆเลย เห็นไหมครับ เนาะนะครับ คราวนี้มันจะมีอีก ตัวของ topic หนึ่งที่ทางคุณช้างถามก็คือเรื่องของอะไรนะ บัวใช่ไหม เป็น ผนัง ที่มีบัวด้วย ต้องการบัววิ่งด้วยนะ ต้องการบัววิ่งด้วย จะบัวหรือจะ skirt ก็ได้นะจริงไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็นบัวนะครับ ต้องไปเซตที่ component ถ้าต้องการที่วิ่งไปตามผนังนะครับ ก็สามารถคลิกกำแพงก่อนนะ คลิกกำแพงก่อน edit เข้าไปเซตที่ component อีกทีนะครับ edit นะครับ ไปเลือกตรงนี้ครับ ไปเลือกตรงคำว่า ฝั่ง interior ก่อนนะ มันจะมี exterior side กับ interior side ถูกไหมครับ คลิกไปที่รูปนะครับ คลิกไปที่รูปนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ย ก็ให้เราเลือก มันจะมีคำว่า sweep นะครับ จะมีคำว่า sweep เลือก sweep เลยนะ ใน sweep เนี่ยมันจะมีโปรไฟล์หลาย ๆ แบบนะครับ ถ้าเรามีบัวแบบไหนที่เขียนเป็นโปรไฟล์ตั้งไว้เนี่ยก็เอามาใช้ได้นะครับ ในกรณีนี้เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะว่าทำโปรไฟล์ไว้ไหม ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าโปรไฟล์ไม่มีเดี๋ยวผมทำเพิ่ม โอเคนะอาจจะไม่มีไว้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทำเพิ่มก่อนนะ วิธีการคือเดี๋ยวเราไปเขียนโปรไฟล์กันก่อน เขียนบัวกันก่อนนะครับ เราไปที่ Family นะครับ ไปที่ New Family นะ จากนั้นแล้วก็ให้เราทำการเลือกคำว่าโปรไฟล์ครับ มันจะมีโปรไฟล์อยู่เห็นไหมฮะ อันนี้ผมใช้ Imperial นะ ผมใช้เป็น Metric ดีกว่า เป็นโปรไฟล์นะครับ โอเค กด Open โอเค หน้าตา template จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเขียนนะครับ หน้าตัดของบัวขึ้นมา ผมจะเขียนหน้าตัดของบัวขึ้นมาง่ายๆเลยกัน เป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆเลยกันนะครับ ความสูงสัก 15 เนาะ สูงสัก 75 หนาสัก 10 นะครับ ผม move เลย move on นะครับ ตัวโปรไฟล์เนี่ยแนบกับ origin นะครับ จากนั้นแล้วอาจจะมีการ ทำการ ดัด curve หน่อย ดัด curve นะ เนาะ ดัด curve นะครับ แล้วก็มีดัดบัว นี้ดีกว่านะฮะ นั้นแล้ว trim เลยครับวิธีการ trim ก็คือใช้ split เนี่ยก่อนนะ ตัด แบ่งครึ่งก่อนครับจากนั้นแล้วก็ค่อยใช้คำสั่ง trim ครับ เนาะตรงนี้ลบไปเลยนะครับไม่เกี่ยว ตรงนี้ลบไปเลยครับนะใช้เส้นที่ต่อเนื่องกัน ผมได้หน้าตัดของบัวแล้วนะครับเอาง่ายๆแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะจากนั้นแล้วก็ export เข้าไปในงานเลยครับนะ load into project นะครับอันนี้คือเข้ามาแล้วนะครับจากนั้นกลับไปที่ตัวกำแพงทีครับคลิกกำแพงหนึ่งครั้งนะครับ ทำวิธีการเดิมนะครับเข้าไปที่ structure คลิกไปที่ finishing ก่อน แล้วก็ค่อยทำการ sweep เนี่ยโหลดโปรไฟล์เข้ามานะครับเป็นโปรไฟล์ที่เราเตรียมไว้ในงานนะครับ ผมลืมเซฟนะเดี๋ยวผมขอเซฟงานก่อนนะเพราะมันให้ browse หานะครับ เซฟเป็น บัวแล้วกันนะฮะ บัวพื้นนะไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะ ครับ นั้นแล้วก็ไปที่ section นะครับของตัวงาน คลิกกำแพงก่อน นะครับ edit load นะครับตัวของ sweep เหมือนเดิมนะให้คลิกไปที่ finishing interior side นะครับอย่าพีข้างนอกนะไม่งั้นบัวมันจะเด้งข้างนอกจากนั้นแล้วกด sweep โหลดโปรไฟล์ครับนะ โหลดตัวบัวเมื่อสักครู่เข้ามา ผมตั้งชื่อไว้ว่า BA นะครับ กด Open นะครับโหลดเข้ามาแล้วนะครับจากนั้น add ครับนะมันจะมีโปรไฟล์นะครับ BA อยู่ตรงนี้เห็นไหม BA เลือก BA เลยนะครับจากนั้น Material เนี่ยก็ ใช้เป็น Material ทั่วไปนะครับเลือกเป็นสีก็ได้นะ เลือกเป็น Paint Material ตัวนี้ นะครับ Distance ตั้งที่0เลย Base 0เลยนะครับแล้วก็เป็น Interior นะครับเป็น Interior Size นะครับ Offset เนี่ยก็คือตั้งที่ตัวของลองเซตก่อนไม่เป็นไรครับลองเซตก่อน กด Apply กดโอเค Zoom out ครับนะดูว่ามันแนบสนิทไหมแนบพอดีเป๊ะเลยนะครับก็กดโอเคครับเรียบร้อย Apply โอเค นะครับงานของเราก็จะมีบัวติดมาด้วยเห็นไหมฮะ มีบัวติดมาด้วยนะครับดังนั้นเวลาเราดูจาก 3D เราจะเห็นว่างานเนี่ยก็จะได้บัวเข้ามาด้วยนะครับเห็นไหมครับ ก็คือเป็นงานตอนบนเป็นอิฐตอนล่างตอนกลางเป็นกระเบื้องแล้วก็ตอนล่างเนี่ยมีบัววิ่ง ตลอดแนวเลยนะครับผมทำการ ลากใหม่แล้วกันนะครับ ผมทำการ setup แล้วก็ลากห้องใหม่นะครับเปลี่ยนใจ ลบทิ้งก่อน นะครับ ผมเลือกไปที่ตัวกำแพงเดิมนะครับวอล1รอบนี้ใช้สี่เหลี่ยมเขียน เป็นห้องนะฮะง่ายๆนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราเขียนปุ๊บเนี่ยเราได้ทั้ง บัวนะครับ และก็ได้ทั้งตัวของ finishing ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น finishing นั้นจะมีการ mix เข้ามาอยู่ในตัวของ panel เดียวกันหรือไม่ก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในรูปแบบของ 3D กัน ผมทำการ crop นะครับ เลือกไปที่ตัวของกำแพงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สั่งให้ level 2 ครับ เนาะสั่งให้ level 2 นะครับ เรียบร้อย ฝ้าเพดานนี้เดี๋ยวค่อยแก้ ตรงบริเวณของแปลนฝ้าเพดานก็ได้นะ edit boundary ครับนะสั่งให้เขาวิ่งชนทั้ง 4 ด้านเลย ด้วยการ alignment นะครับ กด finish นะจากนั้นก็ทำการ crop เลือก section box ครับนะมันจะได้ตัดง่ายๆ ได้เห็นภาพง่ายๆนะครับว่า งานที่เราทำอยู่นี้นะครับ ได้คอนเซปต์ครบนะเห็นไหมฮะได้คอนเซปต์ครบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งพื้น โทษทีพื้นผมลบไปแล้วนะ เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้นะครับ เขียนพื้นทับไปอีกทีแล้วกันนะ มันจะได้ดู complete นะครับ งานจะได้ complete เรียบร้อยครับ เห็นไหม นะเราก็จะเห็นว่างานที่เรา show up เข้าไปในงานเนี่ยนะครับ ก็จะมี section มีกระเบื้อง มีบัวนะครับ finishing ก็จะประกอบกันด้วยข้างบนเป็นอิฐข้างล่างเป็นกระเบื้องนะครับ เห็นไหม นะครับ ตามข้อมูลตามนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคำถามดีๆอย่างนี้จากทางห้อง Revit VIP ด้วยนะครับทำให้หลาย ๆ ท่านได้รู้ไปด้วยนะครับคลายข้อสงสัยกันไป โอเคครับ ขอบคุณครับ